มีอะไรบ้าง ฝากกองไว้ก่อนนะ
ครับผม
ฝาก
เดียวกลับมาเต็มหน้าบ้าน
เออ แคร่ อันนี้
ว่าอยู่อันพากันหายไปไสสะดอก
อันนี้แคร่นะคะ แคร่ อันนี้โต๊ะขายของ โต๊ะขายของ อันนี้เครื่อง
เหลืออยู่แม่นบ่
สียังมีอยู่
ก็ทาใหม่
ของทาสี ทาอีกนะ
เออ ก็แล้วแต่พี่
ค่ะ
แล้วแต่ปุ๊ เออ แล้วแต่ปุ๊เลย
ของ
แดง แดงพร้อมทุกอย่างแล้วแต่ปุ๊
มีแต่ปุ๊บ่ ขยับเข้าไปก่อน เอาดูแป๊บนึงก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ อยู่ในช่องแม่ยูทูบ ช่องยูทูบแม่นมเปรี้ยวน่ารักเด้อ หลบทางก่อนนะคะ เผื่อมีรถจักรยานวิ่ง รถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเนาะ หลบทางก่อน เอ๊ะ ด้านนี้เป็นอะไรบ้างเนี่ย ข้าวของเครื่องใช้นะคะ สวัสดีทักทายค่ะ อยู่ในช่องยูทูบแม่นมเปรี้ยวน่ารักเด้อค่ะ มอร์นิ่งค่ะทุกท่านค่ะ เป็นยังไงบ้าง ตื่นนอนกันหรือยังเนาะ ใครตื่นนอนบ้างแล้วเนาะ
เมื่อวานก็มีนักเรียน
มาดูได้ อ่ะ มีของจิปาถะนะคะ สวัสดีค่ะ แอดพี่เพชรสมร Good morning beautiful สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่แวะเข้ามาทักทายก่อนนะคะ แอดพี่เพชร ยังไม่นอนบ่เนาะ แอดพี่เพชรยังไม่นอนบ่เนาะค่ะ
แต่ก่อนตอนน้อยๆ นะครับผม เอฟซีจำได้ปะตอนน้อยๆ ย่าน
ทักทายเด้อค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวหนูนาไปขนของมานะคะ
เด็กน้อยเนาะ
Morning morning
ป่าราบเลยนะครับผม
หนูนาไปขนของ
เจอรถตู้นะครับ แต่วันทุกวันนี้
ขนของมาไว้ทำร้านนะคะ ไม่รู้จะเป็นร้านอะไรได้นะคะ ตั้งใจว่าเป็นร้านลูกชิ้นเนาะ พอมองจุดนี้ก็รู้ ก็พอดูออกว่าจะขายลูกชิ้นนะ ผ้าก็ยังรับรีดอยู่นะ เพียงแต่ว่ายังไม่มีคนมารีดเนาะ คนมารีด ถ้าถามว่ามีคนมารีดจะรีดไหม รีดนะคะ รีดอยู่ เพราะว่ามันไม่ได้หนักนะ หรือว่าลำบากอะไร ยังทำได้อยู่นะคะ มีข้าวของ กำลังจะไปทำเวรที่นาลุงเด้อค่ะนี่ มาหมาไปไหนหมดแล้วเนาะ มาหมานี่
ได้ขยันจริงๆ นะ เห็นไหม ตื่นขึ้นมานะครับผม FC นะครับ
มาหมาไปไส มาหมาไปไส ไม่เห็นมาหมานะคะ ไปไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวนาไปทำเวรที่นาลุงก่อนนะคะ มารับชมบรรยากาศหน้าบ้านนา ว่าจะขายเตารีดนะคะ ปิ้งปิ้งย่างย่างดีไหม ใช่ค่ะ ประมาณนั้นนะคะ นึ่งๆ อะไรอย่างนี้นะคะ นึ่งๆ ปิ้งปิ้งย่างย่าง นึ่งๆ ย่างย่าง ปิ้งปิ้งอ่ะ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นของที่ถ้วยชามจานช้อนกระทะนะคะ ตู้โต๊ะเตียงตังนะคะ ตั้งของเฉยๆ ที่ตั้งของเนี่ย น้องยูพาไปขนเมื่อคืนนะคะ น้องยูพาขนเมื่อคืนเนาะ มีของใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ มีไม้ตะเขียบ มีที่ห่ออาหาร มีที่ปั่นน้ำแยกน้ำ เช็ดกระดาษ โอ้ เอากระเป๋าเงินไว้นี่เลยต้นนี้ ตั้งเมื่อคืนนี่ แน่นอนบ่แม่
ก็ยังว่าสุดยอด
สร้อยแหวนเงินทองเอาไว้ดีหมดเลย
เบิ่งครับ FC นะครับ ความปลอดภัยนะครับผม
สุดยอดเลยนะ
ขนาดไหนนะครับผม
กระเป๋าตังค์นี่เครื่องเพชรเครื่องทอง
เครื่องเพชรเครื่องทองตั้งไว้ข้างนอกเลยนะครับผม FC นะครับผม แจ๋ว
<laughs>
นะครับ
ยันวางเหรอ
ยันวางเลยนะครับผม FC
นี่กระเป๋าตังค์ยังครบ
นะครับ
ดูเครื่องทองก็
ลองเปิดดูเงินดิพี่ ยังเหลือไหม
เครื่องทองก็ครบ เครื่องเงินก็ครบ เอา เครื่องเงินเครื่องทองก็ครบ โอ้ นี่กล้องวงจร เปิดดูเงินเหรอ เปิดดูเงินจะตกใจไหมอ่ะ
จะตกใจไหม มีอยู่ 20 บาทใช่ไหม
ในนี้มีอยู่ 20 บาททั้งสองกระเป๋า
นะครับผม FC ความปลอดภัยเรามาตรฐานนะครับผม
นี่มี 20 บาท
FC นะครับ กระเป๋าตังค์อยู่ข้างนอกยังไม่หายนะครับผม FC เห็นปะ นะครับ
แน่นอนมากเลยฮะ ความปลอดภัยนี่นะ
เพราะว่าบอดี้การ์ดเราเยอะไงพี่
บอดี้การ์ดเยอะ
นะครับ
โอ้
ความปลอดภัยนี่เป็นที่หนึ่งเลยนะครับผม ทางด้านสวนยางนะครับ ไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอก
ไม่มีใคร
นะครับ
เออ บ่มีผู้ใดกล้าเข้ามาเนาะบ่มีคนเข้ามา
เพราะว่า เราจะไม่มี
สวัสดีจ้าแม่นมเปรี้ยว ขอบคุณค่ะแม่แอดแม่กันค่ะ